ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Car Update แหล่งรวมข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ที่ทุกคนรอคอย ทั้งรีวิวรถเปิดตัวครั้งแรกและความเคลื่อนไหวของวงการยานยนต์จากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถยนต์ออฟโรดคันจิ๋วที่ครองใจคนไทยมายาวนาน กับการกลับมาอีกครั้งในโฉมใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบห้า Suzuki Jimny รุ่นที่ทุกคนจับตามองมากที่สุดในปีนี้ เพราะนอกจากจะยังคงความเท่และเอกลักษณ์ในแบบฉบับของจิมนี่เอาไว้ได้อย่างครบถ้วนแล้วยังมีการปรับปรุงหอลายจุดให้ดียิ่งขึ้นทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและประสิทธิภาพในการขับขี่ Suzuki Jimny สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษาความคลาสสิกของรูปทรงทรงเหลี่ยมที่หลายคนหลงรักเอาไว้ แต่มีการเพิ่มความทันสมัยมากยิ่งขึ้นด้วยชุดไฟหน้าเลดแบบกลมที่โดดเด่นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่เพิ่มความดุดัน พร้อมกันชนหน้าที่ออกแบบให้มีมิติรับกับตัวรถอย่างลงตัว เส้นสายรอบคันยังคงความแข็งแกร่ง สะท้อนถึงจิตวิญญาณของรถสายลุยที่พร้อมเผชิญทุกสภาพถนน นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มสีตัวถังใหม่ที่ให้ความรู้สึกสดใสและทันสมัยมากยิ่งขึ้น โดยยังคงตัวเลือกสีแบบทูโทนให้กับคนที่ชอบความแตกต่างอีกด้วย ด้านในห้องโดยสารของจิมนี่ สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับแต่งให้ดูหรูหราและใช้งานง่ายมากยิ่งขึ้น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบใหม่หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติเบาะนั่งปรับได้หลายระดับและวัสดุที่เลือกใช้ในห้องโดยสารก็มีความพรีเมียมมากขึ้น เหมาะกับทั้งการขับขี่ในเมืองและการผจญภัยนอกถนน นอกจากนี้ยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระที่ออกแบบให้ใช้งานได้อย่างคุ้มค่าแม้จะเป็นรถขนาดกระทัดรัดก็ตาม หัวใจของ Suzuki Jimny สองพันยี่สิบห้า คือเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรที่ได้รับการปรับปรุงให้ตอบสนองได้ดียิ่งขึ้น มีพละกำลังเพียงพอสำหรับการขับขี่ทั้งในเมืองและในเส้นทางออฟโรด มาพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ All Grip Pro ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่บนเส้นทางทุรกันดาร นอกจากนี้ยังมีระบบช่วงล่างที่ออกแบบให้มีความยืดหยุ่นสูง สามารถรับแรงกระแทกได้ดีและให้ความนุ่มนวลแม้ต้องลุยเส้นทางที่ขรุขระก็ตาม เรื่องของความปลอดภัยก็เป็นอีกจุดที่ซูซูกิให้ความสำคัญอย่างมากในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้จิมนี่ใหม่มาพร้อมระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบควบคุมการทรงตัวระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน รวมถึงถุงลมนิรภัยรอบคันเพื่อให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารมั่นใจในทุกการเดินทาง ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล อีกจุดเด่นหนึ่งของ Suzuki Jimny คือขนาดตัวถังที่กระทัดรัดทำให้เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองที่มีพื้นที่จำกัด สามารถจอดในพื้นที่แคบได้ง่าย และยังตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการรถยนต์ที่มีความเป็นเอกลักษณ์ ไม่ซ้ำใครซึ่งในรุ่นใหม่นี้ซูซูกิก็ยังคงไว้ซึ่งจิตวิญญาณของจิมนี่อย่างเต็มที่พร้อมเพิ่มความสะดวกสบายให้มากยิ่งขึ้น เพื่อรองรับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ที่ต้องการความคล่องตัวแต่ยังต้องการความเท่ สำหรับใครที่กำลังมองหารถออฟโรดขนาดเล็กที่มีทั้งดีไซน์ที่น่ารัก ขับสนุกลุยได้จริง และยังมีเทคโนโลยีครบครัน Suzuki Jimny สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างมาก ไม่ว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันหรือพาออกเดินทางท่องเที่ยวในวันหยุด ก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างลงตัว ทั้งยังมีความทนทานและค่าบำรุงรักษาที่ไม่แพง ทำให้เป็นรถที่มีความคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแท้จริง ด้วยความนิยมของจิมนี่ที่มีมาอย่างยาวนานรวมถึงดีไซน์และขนาดที่เป็นเอกลักษณ์ ทำให้รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ยังคงครองใจผู้ใช้งานทั่วโลกได้อย่างต่อเนื่อง และยังเป็นรุ่นที่ได้รับการพูดถึงในงานแสดงรถยนต์ระดับโลกหลายแห่งอีกด้วย การพัฒนาในรุ่นใหม่นี้แสดงให้เห็นว่าซูซูกิยังมุ่งมั่นที่จะรักษามาตรฐานของรถยนต์ที่ดี และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว พร้อมกับการปรับปรุงเพื่อให้ตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งานในยุคปัจจุบันได้ดียิ่งขึ้น สุดท้ายนี้หากคุณชอบเนื้อหาเกี่ยวกับรถยนต์ใหม่ รีวิวรถและการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับยานยนต์จากทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Update ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่เราจะนำเสนอในครั้งต่อๆไปขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ